สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ มาพอดีผีเจาะปากหลังเตยล่าแล้วนะครับพี่น้องครับ
มวยปะทะ
ครับนี่
นันทวันภาพยนตร์
นะครับ
ก็ฉาย
เพชรลำเพลินนะครับ
ก็เห็นใจพ่อ
เก็บสิ่งเก็บของเดินทางกลับนะครับพี่น้อง บรรยากาศ
ที่ 1 ในวันที่ 1 เด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ มื้อแลงมาอีกบ่มื้อแลง มาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ให้กำลังใจทั้งสองวง ทั้งเพชรลำเพลิน ทั้งสาวน้อยเนาะครับเนาะ เอา เดินทางปลอดภัยคุณแม่ อันนี้มาจากไสครับนี่
จากจอมพระค่ะ
ฮะ อำเภอจอมพระ โอ้ ครับผม เคยเบิ่งเงินบ่ครับ เพชรลำเพลิน นี่เทื่อแรกกันบ่ครับ ม่วนบ่ครับ สามเทื่อแล้ว <laughs> ไปเบิ่งอยู่ไสเนี่ย
ฝากเสียงไปยังทีมงานหมอลำเด้อ
ฮะ
ช่วยเก็บ
อยู่อันคลอง 6
สักนิดนึง
อ่อนนุช โอ้ ตั้งแต่โดนแล้วตัวนั้น
โ
อ้ บ้านท่าลาดอีกเนาะครับเนาะ อันนี้หัวกะดีมาเบิ่งสอดแจ้งแค่นี้
หมอลำ
ครับผม เอามื้อแลงมาเบิ่งอีก เพชรลำ ไอ้สาวน้อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
วัดขึ้น
นะครับพี่น้องนี่นะครับ กำลังเก็บสิ่งเก็บของ
นักศรัทธาชั้นนำทั่วไป ตอนนี้ก็มีหลายท่านกำลังเก็บขยะอยู่
งานสร้าง
นะฮะ วันนี้มีภาคเช้า
งานสร้าง งานบวชนาค บวชนาคหมู่นะครับ แห่ช้างนะครับ หมู่บ้านช้างนะครับ บ้านนี้ถือว่าบ้านใหญ่ ตำบลใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นะครับ งานเฮาก็เก็บสิ่งเก็บของเดินทางกลับสำนักงานบ้านแพง พุ้นละ พ้อกันอีกวันที่ 25 อยู่อำเภอหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ พ้อกันอีกนะครับ นี่เอาเก็บสิ่งเก็บของนะครับ ศิลปินแดนเซอร์ น้องนางหางเคียงเฮาก็ได้นะครับ เอ้า เป็นไงอาจารย์
จะได้อีก เขาจังถือทำไมเลย
ไม่หยังบัดนี้
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า มาคือลิงหาบง่ายกว่า น้ำเลี้ยวกันนี้ตัวปฏิ ครับ โอ้ บางส่วนก็อยู่ทางพุ้นแหละครับพี่น้อง ศิลปินนักแสดงกำลังเก็บสิ่งเก็บของ
ขอประชาสัมพันธ์เด้อ เจ้าของรถ งองู ตอเต่า ทะเบียนงองู ตเต่า 6445 จังหวัดนครราชสีมา ช่วยขยับขยายนิดนึง
โอ้ คือหัดดีแท้ อ๋อ ศิลปินแดนเซอร์เฮาพุ่น อยู่ทางใต้ก็มี กำลังเก็บสิ่งเก็บของครับ เตรียมคอนวอย เก็บของขึ้นหลังคา เก็บยาขึ้นรถครับพี่น้อง หลักพ้อกันอีกวันที่ โอ้ พ้อกันอีกวันที่ 25 นะครับ อยู่อำเภอหนองเรือนะครับพี่น้อง พระเอกบอมก็ได้ พระเอกบอมนะครับ กำลังเก็บยานักดนตรี เอานะครับ เอา พี่น้อง อันนี้ก็สิไปเก็บสิ่งเก็บของคือกันล่ะนะครับ
วันนี้ไปไหนพ่อ
ตื่นเถอะแม่ หล่อน เออ ฟูกิ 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 ตื่นแม่ล่ะ ตัวไปไหนล่ะหำ ฮะ ไปแล้ว เอา ไปก็ ไปนำกะอัดไปอัดสามแล้ว ข้างหลังตัว แล้วงานบ่กัน แล้วงานนี่ตัวกับงมหอยโลด เออ งมบักหอยมากินเฮา ไปบ้านพระเอกฟุกนะครับ งมบักหอยมากินนะครับ เก็บสิ่งเก็บของจ้าบัดนี้ เฮ้ย เรียก จะเรียกด่วนปิ้งนี่ก็คือเก่านั่นล่ะ
ไอ้ยักษ์สมัยยากน้ำลายถังบ่ซื้อน่ะ
ซื้ออยู่ กูหังบอกแล้วปิ้งมาแต่ตี 3 พุ้น
บอกแล้วปิ้งไว้แต่เว็นเถอะ มันเย็นหมดแล้ว มึงเห็นบ่
แต่เว็นนั่นนี่ เอา เราย่านหมอลำหนีจาก เออ เราเลยปิ้งมาแต่เช้าฮะ
เราไปเบิ่งช้างกันเถอะ
อีหยังช้างอยู่ไส
นั่นดิ เห็นบ่
ไสช้าง โอ้ย อยู่ทางใต้พุ้นเนาะ
เอาย่างเข้าไป
ฮะ
ย่างเข้าไปเฮียนเพิ่นนั่นแหละ
ป๊าด บางอันง่ายไงแท้
ไปเบิ่งปะ
ฮะ
ไปเบิ่งปะ
เจ้ บ่เคยเห็นช้างติ
บ่เคยเห็นแต่แมว
โอ้ย ผีมือเนาะ
แมวเลี้ยงแมวเนาะ อยู่บ้านเนาะ
ใช่ล่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เขาเจ้าปลูกไว้ให้มันกินติ
ไปยืนเบิ่ง
ไป ไปครับ ไปไหม
ย่านบ่
เอา ย่านแฮงยืนอยู่ไกลๆ
มันเฮ็ดคนเด้ มันดึกของดึงหยังเจ้าคน
เอา เฮายืนอยู่ไกล เขาเจ้ามาเฮ็ดงานล่ะ เขาเจ้าเพิ่นมาแห่งานจังซี่ เขาบ่นั่นดอก
เฮียนเพิ่นนี่นั่น
ฮะ
เฮียนเพิ่นนี่
เอา ฮู้จักว่าเฮียนอยู่ แต่ว่าคันอันเฮา เพิ่นบ่ทำลายคนดอก เพราะว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดงาน มาขึ้นขี่
เพิ่นมีสองอันเด้
สองตัว
สองตัวแล้ว
เออ มันคือสูงคือจ่อยแท้ ไป ไป ไปอีกเต้ ไปบ่นี่ ไปเบิ่งบ่เนี่ย ฮะ ไปเบิ่งช้างปะ
ไปเบิ่งช้างอีหยัง
ฮะ
มันนอนแล้ว
นอนจังได๋ มันยืนเฉยแม่ยืน
เอาไว้ไปใกล้เลย
เอา บ่ได้ไปเบิ่งไกล เบิ่งอยู่ไกลๆ พี้ บ่ มันบ่เห็นเต็มโต มันบ่เห็นเต็มโต
เต็มโตอยู่ หันไปเบิ่ง เห็นอยู่นั่น
บ่ กูบ่ทันเห็นสันหลังมัน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮียนเพิ่นน่ะแม่ ไป ไป ไปเบิ่งนำกัน มันสิบ่ได้เห็นง่ายในหมู่บ้านช้างนี่นี่ บ้านใหญ่นี่นี่ บ้านใหญ่นี่นี่ กินจังกินนั่นเถาะ ไปเฮา ไปดูช้างไป ตื่นแล้วติหนู เก็บสิ่งเก็บของบัดนี้ ไล่ย้ายหม่องย้ายบ่อนแล้ว นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้แอ๊ดดี้ก็สิไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไป ทางช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปาก ความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ